บทที่เจ็ดสิบหก อย่ามาปากหวานกับพี่เลยจ้ะ ดูสิ เดี๋ยวเสื้อก็ยับหมดหรอก เสียงของพี่พรอ่อนลง งั้นพี่พรช่วยรูดซิปให้แพรด้วยค่ะ แพรจะถอดเก็บละ รีบบอกอย่างเอาใจ พลางคลายวงแขนออกจากสะเอวของผู้เกิดก่อน แล้วก็หมุนกาย หันหลังให้ พอเปลี่ยนเสื้อเสร็จ แพรทองก็เดินยิ้มออกมาหาพรทิพย์และส่งเข็มกลัดให้ดู พี่พรอยากดูใกล้ๆไหมคะ อีกฝ่ายหนึ่งทำเป็นรับมาดูอย่างเสียไม่ได้ สวย ราคาคงหลาย สมกับฐานะของผู้ให้ คงจะจ้างเขาทำเป็นพิเศษ อยากรู้เหลือเกินว่าเมียเขารู้หรือเปล่านะ ใบหน้าของแพรทองซีดสลดลง พรทิพย์แลเห็นเช่นนั้นจึงพูดว่า พี่ขอโทษ หากคำพูดของพี่ทำให้แพรไม่สบายใจ แต่พี่ก็จำต้องพูด เพราะแพรเป็นน้องของพี่ พี่บอกตรงๆว่าพี่ไม่ชอบใจที่ไฟยังคงแสดงว่าเขามีความรู้สึกต่อแพรเป็นพิเศษ เช่นเดียวกับในอดีต ทั้งๆที่เขามีเมียอยู่แล้วทั้งคน พี่พร แพรทองอุทานเสียงสะท้าน พรทิพย์ส่งเข็มกลัดคืน และบีบมือที่ยื่นมารับเบาๆอย่างอ่อนโยน พี่รักแพรไม่อยากให้มีเรื่องหมองมัวเกิดขึ้นกับแพร จริงอยู่ เราไม่มีอะไรกับเขา แต่ถ้าเมียเขารู้เข้าอาจไม่คิดเช่นนั้น เพราะเธอเป็นคนขี้หึงอยู่แล้ว ที่พูดอย่างเงี้ย แพรคงเข้าใจใช่ไหม แพรเข้าใจค่ะ แพรตั้งใจว่าสิ้นเดือนนี้แพรก็จะลาออก ดีแล้ว เรามีความรู้ ทำที่ไหนก็ได้ ถ้าเงินเดือนน้อยกว่าก็หาที่สะดวกกายสบายใจดีกว่า พรทิพย์เห็นพ้องด้วยทันที ด้วยเธอไม่ต้องการให้น้องแพรของเธอใกล้ชิดไฟ ในเมื่อเธอพอจะรู้ว่าแพรทองมีความรู้สึกเช่นไรกับไฟ เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรที่แพรทองจะให้ความระทมทุกข์แผดเผาหัวใจด้วยการเผชิญกับการครองคู่ชีวิตของไฟกับไอรีน ความจริงแพรไม่อยากรับของสิ่งนี้จากไฟ หากแพรรู้ว่ามันเป็นของมีค่า แพรคงคืนไปแล้ว นี่เขาใส่กล่องผูกโบมากับลูกแมว ลูกแมวอะไร พรทิพย์ซัก แพรทองจึงเล่าเรื่องทั้งหมด ที่เกี่ยวกับอายุธให้ฟังอย่างละเอียด ถ้าพี่เป็นแพร เข็มกลัดนี้พี่จะคืนเขาไป ถือว่ามันมีค่ามากเกินไปสำหรับคนที่รู้จักกัน ลูกสาวของคุณจำปี ไม่ต้องการให้เข็มกลัดอันนี้ตรึงหัวใจของแพรทองไว้ที่ไฟเขี้ยวเสือ เมื่อพี่พรคิดอย่างนี้ แพรก็จะคืนเขาค่ะ ตัดสินใจบอกอย่างเสียดาย หลังจากที่คิดได้ว่า เธอไม่สมควรชื่นชมต่อสิ่งที่ได้รับจากไฟ เพราะมันอาจเป็นเหตุให้ไฟอ่านหัวใจของเธอออก น้องแพร นี่น้องพูดจริงๆหรือ ถามให้แน่ใจ แพรพูดจริงค่ะ แพรจะคืนเขา ยืนยันเสียงหนัก เป็นการดีแล้ว ถ้าแพรถ้าแพรทำเช่นนั้นได้ แพรทำได้ค่ะ เสียงเครือไปอย่างช่วยไม่ได้ พรทิพย์ออกไปจากห้องนานแล้ว แต่แพรทองยังคงนั่งนิ่งอยู่บนเตียงนอนดุจรูปปั้น เข็มกลัดแสนสวยอยู่ในอุ้งมือน้อยที่วางประสานกันอยู่บนตัก คืนเขาไปเสียเถิด อย่าไปเสียดายอะไรอาวรณ์เลย เสียงเสียงหนึ่งแว่วแผ่วอยู่ข้างหู ดังเกรงว่าเธอจะผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับพรทิพย์ว่าเธอจะคืนเข็มกลัดอันนี้ให้ไฟ ฉันเสียใจเหลือเกิน ไฟจ๋าที่ต้องผิดสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ฉันไม่อาจจะเก็บเข็มกลัดอันนี้ไว้จนชั่วชีวิตได้ ฉัน ฉันจะคืนให้ไฟ แม้ว่าฉันจะรักและต้องการมันสักเพียงใดก็ตาม เธอคิดด้วยจิตใจซึมเศร้า หม่นหมอง พลางยกเข็มกลัดนั้นขึ้นพินิจดูอีกครั้ง ก่อนที่จะเก็บมันไว้ในกล่อง เพื่อคืนเจ้าของเดิมโดยตั้งปณิธานไว้ว่า เธอจะไม่เปิดกล่องหยิบมันขึ้นมาชื่นชมอีก นอกจากจะนำมันกลับไปมอบให้ไฟ วันนั้น แพรทองได้รับกระเป๋าถือสีขาวของอิตาลี แบบสวยหรู น่ารัก จากอัคนิรุธเป็นของขวัญ และได้รับพรอันยืดยาวจากคุณหญิงบริรักษ์ราชภักดิ์กับคุณจำปี พี่สาวของท่าน ส่วนอายุธแพรทองไม่ได้พบเขาอีก ซึ่งเธอก็ไม่ปรารถนาที่จะรับรู้อะไรเกี่ยวกับเขา เธอจะพยายามสลัดความทุกข์ไปห่าง ทำจิตใจให้แจ่มใส เมื่อเพื่อนของเธอมารับ ดวงตาของไอรีนเป็นประกายแจ่มใส เมื่อแลเห็นคุณหมอของเธอ พร้อมกันก็พยายามก้าวเข้าไปหา แพรทองจึงยื่นมือทั้งสองส่งให้ และกล่าวชมอย่างจริงใจว่า คุณไอรีนเดินได้ดีขึ้นมากทีเดียวค่ะ เป็นเพราะฉันได้หมอดีค่ะ ค่ะ แต่ต้องเป็นหมอคนแรก ไม่ใช่หมอแพรทอง คุณหมอ พูดยิ้มยิ้ม และไอรีนยิ้มตามแล้วก็พูดว่า ไม่ใช่แต่เฉพาะหมอคนแรกเท่านั้นหรอกค่ะ คุณหมอแพรทองด้วย อ้อ ฉันลืมถามไปว่าเมื่อวานนี้คุณหมอไปฉลองวันเกิดที่ไหนคะ ที่บ้านเพื่อนค่ะ แพรทองตอบ พร้อมกับชวนไอรีนให้เดินไปรอบๆห้อง เป็นการบริหาร เดินอยู่สองรอบ เธอจึงได้จูงไอรีนไปนั่งเก้าอี้ ฉันเตรียมของขวัญไว้ให้คุณหมออย่างหนึ่งค่ะ ไม่ทราบว่าจะถูกใจหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ สิ่งที่เกิดจากน้ำใจย่อมถูกใจฉันทุกสิ่ง แพรทองตอบและนึกขอบใจในความมีน้ำใจของไอรีน นุ่ม เข้ามานี่หน่อยสิ ไอรีนเรียกสาวใช้ของเธอ เมื่อแลเห็นหลังไวๆ ซึ่งอึกอีกอึดใจต่อมา นุ่มก็ได้ก้าวเข้ามาในห้องนั้นอย่างสำรวม ไปหยิบของขวัญที่วางอยู่บนโต๊ะข้างบนมาให้ฉันด้วย เธอออกคำสั่ง ได้ค่ะ นุ่มรับคำอย่างอ่อนน้อม และรีบปฏิบัติตามคำสั่งนั้นทันที นุ่มหายไปไม่ถึงสิบนาทีก็กลับมา พร้อมด้วยยกกล่องสีขาวของขวัญขนาดเขื่อง ไอรีนรับกล่องนั้นมาจากสาวใช้ของเธอ แล้วก็ส่งให้แพรทอง ฉันมอบให้คุณหมอด้วยความรักค่ะ ความจริงใจมันไม่ใช่ของขวัญจากฉันคนเดียว มันเป็นของเพลิงด้วย ทุกครั้งที่เอ่ยถึงสามี น้ำเสียงของไอรีนจะแจ่มใส ฉันฝากขอบคุณคุณเพลิงด้วยค่ะ แพรทองบังคับเสียงตัวเองให้เป็นปกติ เมื่อกล่าวพาดพิงไปถึง เพลิงพงพยัคฆ์ของไอรีน วันนี้เพลิงออกไปธุระแต่เช้า แต่บอกว่าตอนกลางวัน จะกลับมาทานข้าวด้วย ผู้ฟังได้แต่ยิ้มรับรู้ ด้วยคิดไม่ออกว่าจะพูดหรือทำอะไรดีกว่านี้ ในตอนกลางวัน ไฟได้กลับมาบ้านตามที่ไอรีนบอกแก่แพรทอง เธอจึงค่อยหาโอกาสที่จะพูดกับเขาเรื่องเข็มกลัด ซึ่งเขาเองก็ดูเหมือนจะต้องการพบและพูดอะไรบางอย่างกับเธอตามลำพังเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้พอรับประทานอาหารว่างผ่านไป ไอรีนไปล้างหน้าแต่งหน้าใหม่ ไฟจึงถือโอกาสนี้มาพบแพรทองยังห้องพักผ่อน เสียงฝีเท้าของเขาทำให้เธอเงยหน้าขึ้นจากหนังสือที่อ่านอยู่ ครั้นพบว่าเจ้าของเสียงฝีเท้านั้นเป็นใคร ก็เริ่มรู้สึกอึดอัดใจ ทั้งที่แท้จริงแล้ว เธอก็ต้องต้องการพบเขา ผมขอโทษที่เข้ามารบกวน เขากล่าวขอโทษเบาๆ เมื่อมาหยุดยืนอยู่เบื้องหน้า ไม่เป็นไรค่ะ พอได้ยินคำพูดประโยคนี้ จึงได้ทรุดตัวนั่งลง แพรทองตั้งชื่อให้นางศรีสวาทหรือยังครับ ยังค่ะ หญิงสาวตอบ แล้วก็ขยับปากจะพูดไปถึงเรื่องที่เธอตระเตรียมไว้ แต่ไฟได้ชิงถามขึ้นเสียก่อนว่า คุณแพรคงแก้กล่องกันอันนั้นออกแล้ว แก้ออกดูแล้วค่ะ แววตาตื่นเต้นปรากฏอยู่ในดวงตาของไฟเมื่อได้ยินคำตอบ มัน มันถูกใจคุณแพรบ้างไหม มันสวยมากค่ะ แต่ แต่อะไรครับ ไฟเขี้ยวเสือละล่ำละลักถาม ฉันไม่อาจจะรับไว้ได้ค่ะ เพราะมันมีค่ามากเกินไป คุณแพร เสียงอุทานแหบพร่า เมื่อแลเห็นแพรทอง เอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าถือที่วางอยู่ใกล้ๆมาเปิดออก และหยิบของสิ่งหนึ่ง ส่งให้เขา กรุณารับคืนไปด้วยเถิดค่ะ ไฟไม่ยอมเอื้อมมือออกไปรับ นอกจากมองดูผู้ส่งให้อย่างน้อยใจ ตัดพ้อ มันเป็นสมบัติของคุณแพรแล้ว เมื่อรังเกียจไม่ต้องการ คุณจะโยนทิ้งไปก็ได้ ฉันไม่โยนหรอกค่ะ แต่จะทิ้งไว้ที่นี่ พูดจบ เธอก็วางบนโต๊ะเบื้องหน้า เมื่อรู้ว่าไฟจะต้องรีบไปเก็บไว้ ถ้าไอรีนก้าวเข้ามาในห้องนี้เมื่อใด คุณแพร ไฟเรียก พร้อมทั้งมองดูด้วยสายตาวิงวอน ขอร้อง แพรทองไม่ยอมใจอ่อนกับเขาอีก ในเมื่อเธอได้ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมให้สิ่งใดมาผูกพันเธอกับเขาไว้ และยังไม่ทันที่เธอจะพูดว่าอะไร ไอรีนก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเสียก่อน แพรทองจึงรอบถอนใจอย่างโล่งอก ส่วนไฟนั้น พอแลเห็นภรรยา เขาก็จัดแจงขอตัวจากคู่สนทนา เดินไปประคองเธอมานั่งยังเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้เขา หลังจากทรุดตัวลงนั่งได้เพียงอึดใจเดียว ไอรีนก็เหลือบไปเห็นเข็มกลัดอันหนึ่ง ซึ่งไม่มีผู้ใดเก็บซ่อนทัน เข็มกลัดของคุณหมอ รินว่าสวยไหม ไฟถามเสียงอ่อนโยนเมื่อมองตามสายตาของไอรีน แล้วก็แลเห็นว่าหยุดอยู่ที่ใด สวยค่ะ ผมแลเห็นว่าสวย เลยขอคุณหมอดู เพื่อจะซื้อไว้ให้รินบ้าง แต่ได้ความว่าคุณหมอไม่ได้ซื้อเป็นของขวัญวันเกิด ซึ่งคุณหมอได้รับจากเพื่อนคนหนึ่งของคุณหมอ อ๋อ ฉันขอดูหน่อยได้ไหมคะ ภรรยาของเพิงพงพยัคฆ์ขอดูอย่างสนใจ เชิญเถิดค่ะ แพรทองจำต้องตกบันไดพลอยโจร ไอรีนเอื้อมมือไปหยิบมาพินิจดูอย่างพึงพอใจ สวยจริงๆ ทำไมเพลิงถึงเห็นของคุณหมอล่ะคะ คุณหมอเธอหยิบขึ้นมาจะกลัด ผมเลยได้แลเห็นเข้าก็นึกชอบใจในฝีมือ คนที่มอบให้คุณหมอบอกหรือเปล่าคะ ว่าจ้างทำที่ไหน ไอรีนเรียบเคียงถาม เปล่าค่ะ ปฏิเสธไปตามแกน เพื่อป้องกันไม่ให้ไอรีนสงสัย พลางนึกขวางไฟที่เขาสร้างเรื่องขึ้นมาเป็นตุเป็นตะ ผู้ชายเจ้าชู้ นอกใจภรรยาเป็นแบบนี้เอง เธอเองก็ไม่ต่างอะไรกับหญิงแพทย์สยา ร่วมมือกันหลอกลวงไอรีนอย่างน่าสงสาร แพรทองเต็มไปด้วยความละอายใจ อดสู ถ้าถามคงจะน่าเกลียดนะคะ ถูกของคุณ ถ้าคุณหมอไปถามคงน่าเกลียดแน่ ไฟเชิงพูดแทน ฉันคิดว่าคุณเพลิงจะหาช่างฝีมือดีทำให้คุณไอรีนได้ค่ะ เธอออกความเห็นด้วยด้วยเสียงราบเรียบ จบบทที่เจ็ดสิบหก